เทรนยาววันนี้พี่น้องพี่น้องจ้า เรามาทำอะไรกันกินดีเนาะทำข้าวต้มนะจ๊ะนะจ๊ะต้มข้าวแล้วนะคะ คนโคเลโคเลค่ะ เดี๋ยวมันจะติดหม้อเนาะเทข้าวลงไปใหม่ๆกำลังเดือดปุ๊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 ดเลยพี่น้องเขาสิเฮ็ดหยังกินนะจ๊ะข้าวต้มปลานี่ไงข้าวต้มปลาปลาของเรานะจ๊ะจะเป็นปลาปลาหยังวะไปตลาดลืมเนี่ยมีไข่น้ำมีไข่ด้วยนะคะ ไข่ฟองฟูอึ่งลึงเลยเนาะข้าวต้มปลาเมนูข้าวต้มปลา อันนี้จะเป็นกระดูก เราจะเทใส่น้ำซุป เมื่อน้ำซุปมันเดือดปุดๆแล้วเราก็จะเทอ่ากระดูก โอ้ยเฮ็ดไปน้ำเมื่อยตีสี่ตีห้าง่วงเนาะเดี๋ยวกินกาแฟหุบกาแฟก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยกรบโอ้โหหน้าสดมากพี่น้องจ้าอ่าน้ำซุปกำลังเดือดได้ที่แล้วจ้าเฮาสิแยกตอนปลาเฮาสิแยกข้าวเฮาสิแยกน้ำซุปต่างหากนะคะเฮาสิบ่ได้ต้มใส่กันเด้อเฮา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 ต้มข้าวต้มไว้ต่างหากนะจ๊ะเป็นข้าวต้มข้นๆเอเล่เอเล่แอบต้มใส่ข้าวเหนียวนำเด้อแล้วก็เราเราเราก็จะมาตำกระเทียมนะจ๊ะตำกระเทียมบุบๆพอบุบๆจ้าเอาสำนี้ค่ะตำสำนี้ก็พอนะคะเอาไว้พร้อมเตรียมแล้วเราก็จะไปลวกปลานะคะลวกปลามาไว้เด้อพี่น้องเด้อลวกปลามาไว้ต่างหากนะจ๊ะข้าวต้มก็ต่างหากนะจ๊ะน้ำซุปก็ต่างหากนะจ๊ะเวลาเราจะตักกินเนาะพี่น้องเราก็ตักกินแบบอ่าตักข้าวต้มใส่ถ้วยตักปลาใส่ใส่น้ำซุปนี่เดี๋ยวมาลวกไข่ต่อนะจ๊ะพี่น้องค่ะไข่ฟองฟูน่าทานมากจ้ะพี่น้องค่ะลวกไข่แล้วจังไหนต่อเอาตามไปดูเด้อเสร็จแล้วเราก็มาเจียวกระเทียมต่อจ้ะพี่น้องค่ะเจียวกระเทียมหอมๆนะคะหอมไปแปดบ้านเก้าบ้านสิบบ้านไปเลยนะคะต้องคอยคนเด้อคอยคนเด้อเดี๋ยวมันสิไหม้เด้อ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 คนไว้เด้อจะสิย่างไปใส่เด้อนี่เจียวออกมาหน้าตาว้ายงามตะล่ะคนหยังมาเจียวกระเทียมงามแท้บัวนะย่องเจ้าของก็เป็นนะคะเหลือกระเทียมที่มันติดกระทะแล้วเออเหลือกระเทียมที่ติดกระทะแล้วเฮาก็เอาปลาที่ลวกพอพอพอสุกแน่แต่บ่สุกแห้งเนาะเอามาล้วนเอามาล้วนใส่กระเทียมเจียวต่อนะคะนี่อันนี้ข้าวต้มข้าวต้มของเรานะจ๊ะอันเป็นเสร็จพิธีค่ะพี่น้องจัดใส่พาข้าวไปเลยใส่พาข้าวเตรียมไว้ค่ะอยากกินก็มาตักค่ะแล้วแต่นะคะบ่ได้นั่งกินพร้อมกันนะคะพี่น้องค่ะยากหน้าร้านเฮ็ดแล้วก็สิฟ้าวออกหน้าร้านไปขายของจัดร้านหน้าร้านทำนู่นทำนี่อ่าเวลาว่างโพสต์คลิปเสร็จแล้วเราก็ปิดโทรศัพท์ไว้นะจ๊ะพี่น้องค่ะปิดโทรศัพท์ไว้แล้วก็ไปทำงานนะคะกว่าจะได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็นานพอสมควรนะคะรอรอค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้มาเยี่ยมบ้านเราก็ทานข้าวต้มไปก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะที่รักนะคะอ่าคลิปยาวคลิปสตรีมนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเหม่งค่ะพี่น้องค่ะ